มาค่ะท่านผู้ชม มาใส่เสื้อให้บิวตี้นะคะ วันนี้เราได้เสื้อใหม่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม เสื้อน้องบิวตี้นะคะท่านผู้ชม น้องทอทอแล้วบิวตี้ไหนลูกมาใส่เสื้อมา มาลูกมามามา ใส่เสื้อ น้องบิวตี้ได้เสื้อใหม่นะคะ นี่ น้องบิวตี้ได้เสื้อใหม่นะคะท่านผู้ชม มาใส่เสื้อให้น้องบิวตี้ดีกว่า น้องบิวตี้ใส่เสื้อหน่อยท่านผู้ชมดูอยู่นะคะน้องบิวตี้ใส่เสื้อ วันนี้น้องบิวตี้ใส่เสื้อตัวใหม่นะคะ น้องเทาๆก็ได้ตัวใหม่ น้องเทาๆโตแล้ว ก็เลยซื้อเสื้อตัวใหม่ให้น้องเทาๆใส่ยังไงนี่ท่านผู้ชม มาช่วยกันค่ะท่านผู้ชม มาช่วยกันใส่เสื้อให้บิวตี้หน่อย ไหนล่ะ ข้างไหนนี่บิวตี้ ใส่เสื้อนะคะน้องบิวตี้นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ จึ๊บน้องบิวตี้ได้เสื้อใหม่นะคะ จะสวยไหมท่านผู้ชมมารอดูสีชมพูนะคะท่านผู้ชม เบิ่งน้องบิวตี้จะสวยบ่ มาดูคนสวยใส่เสื้อนะคะท่านผู้ชม คนสวยไหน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  หายไหนคนสวย จิ้ว แม่จะใส่ได้ไหมนี่นะดูดูดูค่ะท่านผู้ชม ใส่เสื้อใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนลูกใส่ มันหนาวท่านผู้ชมมันหนาว ใส่เสื้อใส่เสื้อ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ น้องบิวตี้ผอมมากไม่ยอมกินข้าว น้องบิวตี้ติดสัตว์นะคะท่านผู้ชม นะ ผอมมาก ไม่ยอมกินข้าวเดี๋ยวแม่จะพาไปทำหมัน ดูดูท่านผู้ชมนี่น้องเทาเทามาให้ท่านผู้ชมดูสิคะน้องเทาเทาเป็นน้องน้องเทาเทาเพิ่งได้6 เดือน ดู น้องหนักกว่าพี่โตกว่าพี่แล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาลูก สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องได้เสื้อใหม่นะคะ สวยไหมคะหล่อไหมคะท่านผู้ชม หล่อสวยไหมคะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้จบนะคะไป ไปนะ นั่นนั่นจะเป็นยังไงได้เสื้อใหม่ ท่านผู้ชมมาดูน้องได้เสื้อใหม่จะเป็นยังไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชม จิ้ว